ข้าพอไม่เป็นออกมานี้เนาะกำลังจะเลิกงานนี่ขุนก็มาตกลัดทางอีกแล้วไปไปรุ่นคือบุพากันเมื่ออะไรบาทนี่เป็นไรปะนี่นคือบุพากันเมื่อคนตกบั่นฮะมันนี่ก็อาะเฉลิมแบบดีๆีเนี่ยนั่นี่คนตกปกติในเชเลนก่อนนั่นมันนิ่งมันนิ่งมันนิ่ง โอ้ยอ้าวหนึ่งเข้าไปหนึ่งเข้าไปบรรยากาศนกไก่สีเหลืองงนช่วงนี้พ่นตกแทบทุกวันเลยเมื่ออื่นกาพากันอันทอนยาเนาะพอดีว่าเฮาตัดยาเรียบรย้อยเช็ดเรียบรย้อยหมดทุกอย่างนกก็สิพากันทอนยาในตน้นในอันบานที่เบว่าเฮ้า อันอีช่างเลยมันที่เข้าดูแลเนาะกั็พญายผึ่งมือเขากับเสืเ้ากันถอน,นออกให้มันงามไปไปรถอ๋อบ่มีไฟเมือม่เอ,มอ,อเหมือนโอ้ยมาเดี๋ยวขอบขมเมื่อก่อนเด้อจะอยู่นีน่นีน่แหละหามเมือ่อเด้อจะชิเมือ่อไลยมันนี่พ่นตัวบุกไฟเมือ่อไลยมันนี่ดีอย่างเด้ขอขวบข่า บรรยากาศมันนีแข่งพุ่นเมื่อห้องเลยนะโปรเมฟน้องเข้าก,กับบรีคยอยนี้เนาะนี่ละพ่อแม่่น้องหล้างเลือกองานเนาะมือได้พ่นตกกับสีผ้ากันแข่งพุ่นเมื่อแบบนี้แหละอ๋อคนนี้ใช้ก,กิ่งใหม่ปอนี่ฮะอได้มีรถกระสุกดีย่างเนาะเวลาไปรับงานเนาะรับจอบ มาแล้วมาแล้วตกแหงเลยนะนี่ตกแหงเลยนะพวกพี่น้องตกแหงเลยเอ้าเอ้าเอ้าปอยกระชิลบอยดีแล้วตกมาจักแหงเลยเนาะมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งนี่มาเบิ้งสองคนนี่นี่นี่มาเบิ้งเี้มันมาได้ไรวะนี่มันมาได้ไรวะนี่เอ้าเปียกแล้วเปียกแล้วป้าเป้าเปียกแล้วเอ้าเอ้าเอ้าอ๋อนี่ไปแล้วหนึ่งคนเนาะยังอีกสองคนว่าสิกลับบ้านได้บ่เนี่ยเบิ่ง มาเบิ่งกันมืนอนคนโต๊กประยุดธส์สันี่แหละมาทํางานอยู่เมืองไทยผมพี่น้องก็มีควชูไปอไปอย่างเนาะเวลาฝนตกเมื่อนเมื่อน้บานเขาเมื่อน้บานเขาเองเลยเนาะนาพ้นกะเวลากับบานกับสิเปียกแน่แลการทำงานกับสบ้ายสบายไรขึ้นแน่หนีมาแล้วมาแล้วคนที่สองมาแล้วนี่มาแล้วคนที่สองมาแล้วคนที่สองนี่มีคนที่สองม,มาแล้ว,มมลวดิ นี่เลยเชื่อไปได้เลยเชื่อไปได้เลยเชื่อไปได้ดินี่ไปแล้วคนที่โองยังเหลืออันนี้ยังเหลือพ่อใหญ่ปรากฏนะพ่อไม่ร้องตัวนี้พลกระลุมยุ่ยโดนน้องที่ห้ากับสิบันจักรยานกระบานกันตอนยังเหลือพ่อใหญ่ปรากฏน้อยยังบรทันในบ้านนะมูโอ้ยนี่แหละชีวิตมาทำงานอยู่เมืองใหญ่เนาะถูกแน่สบายแน่ปลาปนกันไปแต่ก็มีคนสุข บรรยากาศทำงานกระมวลอยู่เนาะเวลาฝนตกเฮ้ากัสิบไริเือ่อากาศมันก็ดีดีเมื้อนี้อากาศดีทั้งวันเลยนะฝนบริตกทั้งวันมีแต่มืดแบบมันมืดซือนเนาะมืดทั้งวันเลยมื้อนี้แบบมันกันบ่ไวเนาะล้งางเลิกงานมื้อนี้พอด,ดีฝนก็มาตกลัดทางเลยยายพรกเปิดอาดลาด ันี้พนตัวแห้งเนาะห้องกระไบใบเนาะก็เรียกว่ามานังรบอยู่ในมองออฟพีดเนาะของสำนักง,งานช่างนี่แหละไปต่อใบแหลตัวนี้ผลนตัวแห้งขนาดนี่จะอยู่กับวัยรุ่นวัยรุ่นบุมี่มองอันนี้เขาอันนี้ห้องกระบอกาสที่จะเปิดนะเพราะว่าพัะนาเพิ่นบอกอนุญาตนเนาะห้องกระบอกาสที่จะเปิดให้วัยรุ่นุ่มนี้เขาอ่ ตกแหงขึ้นแหงขึ้นเลยนะนี่ผมพี่น้องต้นแรกคิดว่ามันจะควยนาะเอาไปเอามานี่แหงขึ้นเลยกันพราีป่ปรากดนี่อาจจะมาบดเลยนะแต่ยังดีที่ควยได้มาโอ้ลืมลืมสาสากเอาสาสากก่อน สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้สำ่นี้นะผมให้พี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อข้าวมือแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น่าหน่อยเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ